สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พอดีมีเวลาได้อยู่บ้านนะครับ ก็เลย คิดว่าจะ ดูแลปลาแล้วก็บ่อปลา ที่บ้านเลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับบ่อพลาสติกแล้วก็ปลูก ต้นไม้ไว้เยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ทำความสะอาดบ่อปลาและเช็คปลา นะครับมีทั้งหมด6บ่อนะครับนี่เป็นบ่อหน้าบ้านนะครับ ใกล้ถนน นะครับเพราะบ้านนี้มีพื้นที่ ติดถนน แล้วก็เป็นพื้นที่สูงนะครับ มีความแห้งแล้งแล้วก็เลยสร้างเป็นบ่อพลาสติก มาได้ 5-6 ปีแล้วนะครับ ถึงจะเป็น ปลารวมนะครับ ปกติจะเปิดออกซิเจนให้ แล้วก็ตอนนี้ฝึกให้ปลาอยู่ได้แบบ ธรรมชาติ โดยที่มีใบไม้ อะไรร่วงลงไปบ้างนะครับ ถ้าเราไม่ ให้ใบไม้ร่วงมันก็ จะคอยแต่จะเก็บใบไม้นะครับ เพราะว่าข้างบนมันเป็น ต้นไม้ต่างๆ ที่เราสามารถเก็บกินได้นะครับ เก็บกินเก็บขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีมะนาวมี ผักต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีใบไม้ร่วงก็ให้เป็นอาหารของปลาไป เมื่อก่อนเปิดออกซิเจนทำให้เปลืองค่าไฟนะฮะ มี6บ่อ ตอนนี้ฝึกให้เขาอยู่นะครับ เขาก็อยู่ได้นะฮะ เดี๋ยว บ่อนี้ก็คือว่า พอปลามันอยู่ได้แต่ว่าใบไม้มันเริ่มถม ลงข้างล่างมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะใช้วิธีช้อนเอาใบไม้ออกนะครับ ช้อนใบไม้ออกไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ ปล่อยให้เขาอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ เวลามาถ่ายหน้าบ้านก็จะมีเสียงรถยนต์เพราะมันเป็น ติดถนนรถค่อนข้างเยอะนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยให้เขาอยู่ให้เขาฝึกอยู่แบบธรรมชาตินะครับ แต่อย่าให้น้ำมันเน่านะครับ ช้อนเอาใบไม้เน่าๆออกบ้างไม่ต้องออกเยอะนะครับ จะได้ไม่มีแก๊สข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะหาสวิงที่เราทำเองนะครับ ที่ ไม่ต้องซื้อมาช้อนใบไม้ออกนะครับ ไปกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็คือสวิงที่ทำเองง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็สามารถจะเอาช้อนใบไม้หรือว่าช้อนปลาได้นะครับ สำหรับคลิปการทำสวิงนั้นก็ไปดูได้นะครับ มีคลิปอยู่นะครับ นะครับ ใบไม้เน่าเต็มไปหมดนะครับ ก็ต้องดูปลาด้วยนะครับว่าปลาจะออกหรือเปล่านะครับ เก็บทิ้งให้หมดนะครับ อันนี้ดอกบัวไอ้ กิ่งไอ้ รากบัวครับ ปลาใหญ่ด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นปลาส่วนมากจะเป็นปลาเล็กและลูกปลานะครับ เพราะว่า ตัวใหญ่นั้นจับไปแล้วครับ ครับ เรียบร้อยครับ ก็คือง่ายๆก็คือช้อนเอาใบไม้ นะครับใบไม้ที่มันเน่าเยอะๆออกไปบ้างจะได้ไม่มีแก๊สข้างล่าง นะครับจะไม่หมักหมมแล้วก็ปลาอาจจะตายได้ นะครับนานๆเราก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ หรือจะเปลี่ยนน้ำ 2-3 เดือนเปลี่ยนครั้งก็ได้ครับ นะครับถ้าหน้าแล้งก็เติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่าให้มีใบไม้เน่าอยู่ข้างล่างอาหารก็พยายามให้น้อยๆนะครับเพราะว่าให้มันกินใบไม้ดีกว่านะครับ อาจจะเปิดออกซิเจนก็แล้วแต่นะครับถ้าเปิดก็เปลืองไฟหน่อย ถ้าไม่เปิดก็อย่าไปให้อาหารเยอะนะครับ ไปเดี๋ยวไปดู บ่อต่อไปนะครับ อ๋อปลาตัวเมื่อกี้ อยู่ในนี้นะครับปลานิล เดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อนเผื่อ อันนี้เป็น เลี้ยงหอยขมนะครับ แล้วก็ ปลาหางนกยูง เอาไว้สังเกตการว่า หอยขมมันอยู่ยังไงนะครับแล้วก็ถ้าได้กุ้งฝอยมาก็ปล่อยในนี้นะครับ ไปดู บ่อต่อไปครับหลังบ้านครับ ที่บ้านนี้ก็จะเป็น สวน ปลูกผักปลูกไม้ไว้เยอะนะครับ เต็มไปหมด ยังมีบ่อหน้าบ้านอีกบ่อหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวค่อยกลับมานั่นจะเป็นบ่อ เลี้ยงหอยแล้วก็เลี้ยง ปลาแปลกๆปลาช่อนนะครับ นี่ฮะก็จะเป็น ผักเป็นกล้วยเป็น เพกาเป็นหน่อไม้เป็นลำไยเป็นสมุนไพรมะนาว ก็ พยายามให้มันออกหญ้าหญ้าไม่ต้องไปตัดมันมากถ้ามันตัดแล้วดินมันจะเสียนะครับ นี่เป็นหน่อไม้นะครับ กล้วยไม้ด้วยนะ มีเยอะครับต้องไปดูใน Facebook ของ สวนไร้กังวลนะครับ สวนไร้กังวลชาติเชียงใหม่ อันนี้เป็นอีกบ่อหนึ่งนะบ่อที่สองกลางคืนจะมีกบตัวใหญ่กว่าฝ่ามือหนักเป็นกิโลมาอยู่เคยเจอนะ สำหรับกลางคืนชอบมาส่อง จิกกุ่งหรือจิกโกรงนะครับมันเยอะมากครับเพราะว่าเราอนุรักษ์มันอย่างนี้ฮะ มันจะมีขุย นะครับ เราส่องก็จะได้แต่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ก็ตัวเมียก็ให้ขยายพันธุ์ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ดอกของลิ้นฟ้าเพกานะครับก็ กินได้นะครับเก็บกินเกือบทุกวันเพราะว่า มันทำให้นอนหลับสบายแล้วก็ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ต้นอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยว จะไปช้อนอันนี้คือปกติก็เปิดไฟให้ เขาได้อยู่นะถ้าเสียบปลั๊กเดี๋ยวจะลองเปิดให้ก็จะมีน้ำพุเพิ่มออกซิเจนอยู่แต่ตอนนี้ลอง ไม่เปิดดูว่าปลามันจะอยู่ได้หรือเปล่าอันนี้ปลาค่อนข้าง ลูกปลานะครับที่มันออกเองตามคลิปก่อนนั้นนะครับก็ตอนนี้ ตัวโตแล้วกินได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะจับสัก 2-3 ตัว ถ้าเราเสียบปลั๊กตรงนี้ก็ จะมีน้ำพุอยู่นะครับ แต่ฝึกให้เขาอยู่แบบไม่ต้องเปิดจะได้ไม่เปลืองไฟนะครับก็อยู่ได้นะไม่ตายนะครับปลานิล นะฮะ เดี๋ยวลองเปิด นะครับ คือถ้าเสียบปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ช่วยเพิ่มออกซิเจนให้ปลาได้ปลาก็แข็งแรงดีแต่ว่า ความแข็งแรงของปลาไม่ค่อยมีเพราะว่า ถอดเมื่อไหร่ก็ตายนะครับ ก็เลยฝึกให้เขาอยู่ค่อยๆถอด ค่อยๆถอดแล้วก็เสียบมั่งถอดมั่งหลังจากนั้นถอดทิ้งตลอด แต่เราก็ต้องพยายามช้อนเอาใบไม้เน่าข้างล่างลงเพราะว่า มันจะเกิดแก๊สหมักหมมนะครับข้างล่างนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ปล่อยให้มันอยู่เป็นธรรมชาติก็คือจะได้มีพวกสัตว์ กบเขียดอะไรมาอาศัยอยู่นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปช้อนใบไม้นะครับจะถอดปลั๊ก ออกซิเจนก่อนนะครับ ไป บ่อพลาสติกนั้นพยายามอย่าลงไปเหยียบมันบ่อยนะครับเพราะว่า มันอาจจะ มีหินแหลมคมแทงให้มันทะลุรั่วได้นะครับ เป็นมาม่าที่ โดนให้เมื่อเช้าครับ นี่เอาไว้ให้พวกเขามาวางไข่นะครับ เป็นที่หลบซ่อนครับ โอ้โหกระโดดกันใหญ่เลยฮะ อันนี้ก็เอาไว้เป็นที่ให้เขาวางไข่นะ เป็นที่หลบซ่อนครับ อันนี้เราไม่ได้ไปช้อนปลาครับแต่ช้อนใบไม้ทิ้งนะครับ ช้อนใบไม้ที่มัน จะเน่าอยู่ข้างล่างบ่อนะครับ มันจะมีปลาอยู่นะ เดี๋ยวจะลองจับปลาดู เผื่อมันจะได้นะครับ อยู่แล้วครับ นี่คือลูกปลาที่ออกเองที่เพาะเองนะครับไม่ได้ซื้อนะครับ บ่อนี้ไม่ค่อยมีใบไม้เน่าเท่าไหร่ครับ ก็ดีครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะ ครับ มันมีปลาอยู่ นะครับ ทอดกรอบได้ครับ ไซส์ทอดกรอบ แล้วก็กำลังเป็นไซส์ทอดกรอบยังไม่โตมากนะครับ อยู่บ้างครับเอาไว้ดูเล่นๆนะครับ ก็ บ่อนี้ไม่ค่อยมี ใบไม้ตกร่วงลงไปเน่าเท่าไหร่ ก็โอเคเป็นการตรวจดูว่า น้ำจะเสียหรือเปล่าอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเปิดออกซิเจนให้ด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวไปดู บ่อต่อไปครับ ดูต่อไปนะครับ โอ้โหน้ำเต็มรองเท้า นี่ก็เป็นพวกมะนาว นะครับ คือแบบป่าอเมซอนนะ อันนี้เป็นที่นั่งหลังบ้านชมวิว ตอนนี้ไม่ค่อยได้มานั่งครับเพราะว่าฝนตก ยุงเยอะครับ ถ้ายุงเยอะเราก็หลบ เป็นอยู่หน้าบ้าน แต่ถ้าหน้าแล้งมาหลบมันจะ เขาเรียกว่า เย็นมากครับ ไม่ค่อยได้มาก็เลย ใบไม้ร่วงก็ไม่เป็นไรให้เป็นปุ๋ยนะครับ จะเป็นปุ๋ยได้ใบฉำฉาทำให้ดินดีไส้เดือนเริ่มมาอยู่อันนี้ก็เป็น เลี้ยงกุ้งในกระมังนะ กุ้งฝอย ตัวโตครับไม่ต้องให้น้ำไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ แต่อย่าให้อาหาร ให้ ถ้าหยิบมือนะครับ วันสองวันให้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ กันยุงด้วย ปลาหางนกยูงนะครับ จริงๆปลาหางนกยูงอาจจะทำให้มัน มากินลูกกุ้งก็ไม่เป็นไรนะ เราไม่ได้เลี้ยงเพื่อขาย อันนั้นก็เหมือนกันนะครับ กุ้ง ฝอยในกะละมัง เดี๋ยวไปดูบ่ออันนี้ฮะ หลังบ้าน เอาไว้นั่งเล่นตอนนอนเล่นตอน หน้าแล้งเพราะว่าข้างบนมันเป็น ไม้ฉำฉาจามจุรีใหญ่ อีกหน่อยก็ จะให้ร่มเงานะครับ จามจุรีนี่ปลูกเองนะครับ เนี่ยฮะจะเห็นว่าใบไม้ลอยนะครับ ใบไม้มันลอยก็ สวิงตัก ถ้าใบไม้ลอยแต่ข้างบนขนาดนี้ข้างล่างจะขนาดไหนเดี๋ยวต้องลองไปดู ปลามัน จะเริ่มไม่กินอาหารเพราะว่ามันหมักหมมมันก็เป็น เขาเรียกว่า แก๊สเกิดแก๊สขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องช้อนเอาข้างล่างขึ้นมาทิ้งนะครับ เป็นการเช็คดูปลาด้วย ไม่ทันไรก็ได้ ยังไม่ทันไรแล้วก็ได้ปลาอะไร ตัวนี้ไซส์ ค่อนข้างใช้ได้เลย เก็บไว้ก่อนเผื่อจะใช้ เผื่อจะใช้ ช่วงนี้ไปตกปลาน้ำท่วม ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อเพราะน้ำท่วม ตัดทิ้งนะครับเศษใบไม้นะครับ อันนี้มันรอดบ้างเพราะว่าไอ้สวิงมันห่างนะครับ สวิงมันห่าง เสียงเบาพูดเสียงเบาฮะ ต้องประคอก ช้อน เนี่ยครับถ้าเราช้อนข้างล่างมันจะเห็นว่าใบไม้มันจะเน่าอยู่ข้างล่างนะครับ เน่าแล้วเกิดแก๊สขึ้นปลาจะตายนะครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กครับรุ่นหลานนะครับเนี่ย ไซส์รุ่นหลานปลานิล มีอยู่นะครับ เดี๋ยวช้อนใบไม้ทิ้งก่อนนะครับ นะครับ มันจะเน่าได้นะครับ มันจะเน่า เกิดแก๊สขึ้นมาต้องเอาทิ้งนะครับ ก็ดูว่ามีปลาติดมาหรือเปล่าปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ดูครับดู ใบไม้เพียบครับ อย่างนี้ตายนะครับมันมีปลาอะไรติดมาหรือเปล่า มีปลาเล็กมาด้วยนะครับ หลานปลาหมอหลานปลานิล <laughs> เยอะแยะเลย วันนี้เราไม่ได้มาช้อนปลานะครับมาช้อนใบไม้ทิ้งนะครับอย่าลืมนะครับ นี่ฮะ ทิ้งครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็ลดปัญหาน้ำเน่าได้เยอะเลย อาหารไม่ต้องให้เยอะครับ มีลูกปลานิล ยังมี เพียบ มีลูกปลานิลนะ เดี๋ยวนะ รู้สึกจะมีคนมาหน้าบ้านเดี๋ยวดูแป๊บนึง ใครมาหรือเปล่า เรียบร้อยครับไม่มีใครมา ก็โอเคครับได้ขนาดนี้ก็ยังดีนะครับ เป็นการช้อนเอา ใบไม้ ที่หล่นจากข้างบนลงมาเยอะๆเพราะว่าอยู่ ปลูกต้นไม้เยอะนะครับ มันจะได้ไม่เน่านะครับน้ำจะได้ไม่เน่านะฮะ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับ